มาแล้ว
อ่า
จึ๊บ
กำเดียวลูกกำเดียวลูกเออกำเดียวลูกมันกินเนาะ
โอเค โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ครับโอเคการยกขาหลังม้านะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะลูบตั้งแต่ไหล่เขามาก่อนครับลูบไหล่มา วิธีการลูบม้าไม่ได้ไม่ได้ตบอย่างนี้ฮะอย่างนี้เขาจะรำคาญลูบ ห้ามยกยกมือถ้ายกมือก็ต้องลูบใหม่อย่างนี้มาครับมาแล้วปัง ชกเข้ามา ยก เนี่ยเขาเขาจะยกให้เราแล้วนะครับอันดับแรกเลยเราเอามือมาจับตรงตรงตรงนี้ไว้ก่อนนะครับตรงข้อข้างข้างล่างนะครับเสร็จปุ๊บผมจะใช้ข้อศอกดันนะครับดันดันตรงส่วนข้อข้อต่อต่อตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาเขาจะยกขานะครับพอยกปุ๊บ เอามือด้านที่อยู่ข้างนอกนะครับจับกีบไว้ก่อน แล้วค่อยเลื่อน มือด้านที่อยู่ข้างในมาจับอีกทีหนึ่ง บริเวณที่จับก็คือข้อต่อระหว่างกีบกับไอ้ส่วนเนื้อตรงตรงนี้นะก็คือไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่า ไอ้ ไรไรกีบนะครับไรกีบตรงข้อต่อตรงนี้ครับผนังกีบกับไรไรกีบตรงนี้นะครับให้เอามือด้านที่ติดกับตัวม้าจับไว้อย่างนี้นะครับเสร็จปุ๊บเราก็ทำความสะอาดได้นะครับ ทำความสะอาดได้เลย พอเราใช้แปรงปัดปุ๊บนู่นนี่นั่นนะครับ เราก็จะวางขาม้าลง ตอนที่เราวางขาม้าลงพอวางขาม้าลงปุ๊บห้ามเดินไปข้างหลังม้าเด็ดขาดนะครับ พอวางขาม้าลงปุ๊บเราถอยหลังออกมานะครับเพื่อป้องกันม้าเตะ ทุกครั้งที่เข้าหาม้านะครับให้เอาด้านข้างเข้าเสมอนะครับให้เอาด้านข้างเข้าเข้าเสมอ ห้ามเอาด้านหน้าเข้าไปอย่างนี้นะครับ จะโดนเตะเอานะครับให้เอาด้านข้างเข้ามาเสมอถ้าเอาด้านข้างเข้าเข้าหาม้าปุ๊บเวลาม้าเตะเราก็จะโดนข้างๆเรานะครับจะปลอดภัยกว่าโอเคครับ
ขอบคุณคะ
คร่ับ